สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศทั่วโลกค่ะ มาพบขอกับป้าคือเก่าค่ะทางช่องเมียมหาพาเลาะมื้อนี้ป้าสิพาพี่น้อง กินไส้หมูอ่อนพี่น้องย่างไส้หมูอ่อนค่ะป้าเอาไปต้มนะคะต้มแล้วป้าก็มาหมักเครื่องเทศแล้วก็เอาไปย่างเนาะนะคะหอมๆค่ะผักป้าก็สิมีผักสะระแหน่ค่ะใบบัวบกมะระจีนนะคะบักแตงนะคะผักกาดขาวนะคะน้ำจิ้มป้ามีสองสูตรคือเก่าค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ แบบซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ป้าใส่ขิงนะคะ ผักเสือหอมขิงน้ำเนาะนะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบักขามพี่น้องนะคะ น้ำจิ้มบักขามนะคะออกเปรี้ยวหวานใส่ข้าวคั่วบักพริกใส่หอม นะคะ รสจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแซ่บคือกันค่ะแซ่บทั้งสองสูตรเนาะนะคะใครอยากเอาไปลองกับไปลองเฮ็ดเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ป้ามีสองเมนูนะคะเมนูแรกก็คือ ย่างไส้หมูอ่อนนะคะแล้วเมนูที่สองป้าจะเป็นของหวานเนาะนะคะเดี๋ยวป้าสิพากินย่างไส้อ่อนก่อนเดี๋ยวจะมากินของหวานเนาะว่าสิเป็นหยังค่ะมาค่ะคำแรกค่ะ อืม อืม บางหม่องก็ขมเด้อค่ะ บางเจ้าก็ขม บางเจ้าก็บ่ขมพี่น้อง มันก็บ่เหนียวแรงค่ะ แล้วก็ บ่ได้ บ่ได้กรอบเนาะค่ะก็บ่ได้เหนียวแรงค่ะ ยำได้พี่น้อง กินเร็วบ่ได้เด้อค่ะ เวลา กินอิหยังที่มันเหนียวๆเนี่ยก็ให้เคี้ยวให้มันละเอียดเนาะค่ะ ระวังมันติดคอค่ะ ปลาย่างแบบเกือบกรอบเลยค่ะ บ่ถึงกับกรอบเด้อค่ะ หมักใส่สามเกลอค่ะ อืม รากผักชี กระเทียมพริกไทยค่ะ ต้มแล้วป้าก็มาหมัก แล้วจั่งไปย่างเนาะ นัวค่ะ ป้ามักนัว หอมแซ่บ น้ำจิ้มป้าก็นัว มาค่ะ คำสุดท้าย ป้าสิจ่งท้องไปกินเมนูที่สองค่ะ กินของหวาน มาค่ะพี่น้องบัดนี้ค่ะ หลังจากกินของคาวแล้วเนาะค่ะป้าสิพากินของหวานค่ะบัดนี้ค่ะ นี่ค่ะของหวานที่ป้าว่าของหวานมันนกค่ะพี่น้อง มีสามชื่อเด้อค่ะ มันนก มันน้อย หรือว่ามันเทียนนะคะ บ้านป้าเอิ้นสามชื่อนะคะ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังค่ะ เป็นมันหยังน้อบ้านพี่น้องเอิ้นหยังนะคะ อันนี้ถือว่าบ่ทันบ่ทันยาวเด้อค่ะบ่ทันใหญ่ทันยาวแรงเนาะนะคะถ้ามันยาวอีหลีประมาณฟุตสองฟุตพู้นค่ะ ไปขุดเอาตามป่านะคะ จะเป็นเถาเป็นเครือเนาะนะคะ เดี๋ยวมื้อมื้อหน้าป้าสิไปถ่ายตอนขุดให้เบิ่งเนาะนะคะ อันนี้ป้าบ่ได้ขุดเองดอกค่ะป้าซื้อมาแต่ตลาดเนาะเดี๋ยวมื้อหลังมื้อหน้าป้าจะไปขุดในป่านะคะ ค่ะ ได้มาแล้วป้าก็มาล้างนะคะล้างแล้วก็เอามามาต้มนะคะ พี่น้อง มาต้มป้าก็เฮ็ดกะทินะคะ แล้วก็ลอกลอกเปลือกออกนะคะป้าก็มาหั่นหั่นใส่น้ำกะทิจั่งซี้ค่ะ ค่ะ หั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆใส่น้ำกะทินี่ค่ะ มันจะออกเหนียวนุ่มเด้อค่ะ ออกเหนียวนุ่ม มาค่ะ มากินกับป้าค่ะ อืม นะคะพี่น้อง หวานมันเหนียวนุ่มค่ะ อืม อืม อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ถ้าบ่มาเฮ็ดกะทิเนาะค่ะ ก็อาจจิ้มน้ำตาลได้ค่ะ น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเด้อค่ะ เรานึ่งเราต้มแล้วเราก็มาจิ้มแซ่บคือกันค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังป้าจะไปขุดสู่พี่น้องเบิ่งค่ะว่าขุดแนวใดค่ะ อืม อืม ค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอบคุณอ่าผู้ที่กดไลก์กดแชร์กดติดตามป้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะก็ขอให้สุขสมหวังนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ